ดูดฝุ่นตัวใหม่ครับ robot ดูกันเลยครับ แกะตรงไหนล่ะ เห็นรุ่นนี้มันมีกวาดด้วยนะครับ เห็นมีกวาดให้ด้วย อ่า มาดูกัน ในกล่องที่ให้ก็มี มีตัวตัว robot นะครับ ตัว robot แล้วก็มีนี่ครับ มีตัวกวาดให้ กวาด ก็ก็ช่วยในการทำให้อ่าเก็บฝุ่นได้มากขึ้นนะครับนี่นะครับ มีสายชาร์จให้นะครับ สายชาร์จจะชาร์จตรงนี้ รูนี่นะครับ สายชาร์จชาร์จตรงนี้ แล้วก็การทำงานก็รับดูดฝุ่น แล้วมันจะมีรูกวาดอยู่สองรูครับ รูนี้รูนี้ เราก็แค่เอาตัวนี้ไปใส่ครับ มันจะเป็นการการกวาดเข้าครับ นี่ปิดก่อนนะครับแป๊บนึง อย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นกวาดด้วยช่วยเราให้เก็บฝุ่นอ่าข้างๆได้เร็วขึ้นครับ นี่แล้วก็ระบบเดิมครับ วิ่งชนมันก็เปลี่ยนทิศไปเรื่อยครับ นี่ กวาดเข้ามาแล้วก็เก็บเข้าไปตรงนี้ ถอดออกมาทำความสะอาดได้ครับ ครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดครับ ดีอยู่ครับ ขอบคุณครับ